รายงานความก้าวหน้าของการขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ ครั้งที่ 15 พุทธศักราช 2565 มติ 13.1 ความมั่นคงทางอาหารในภาวะวิกฤต การขับเคลื่อนมตินี้มุ่งเน้นให้ประชาชนทุกคนได้รับความคุ้มครองสิทธิในอาหาร คือสามารถเข้าถึงอาหารที่เพียงพอ ปลอดภัย และมีคุณค่าทางโภชนาการได้อย่างเป็นธรรม ซึ่งการขับเคลื่อนที่ผ่านมามีความก้าวหน้าในหลายมิติ และมีภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วนได้ร่วมแรงร่วมใจกันขับเคลื่อน อาทิเช่น สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้บูรณาการมตินี้ให้เป็นเป้าหมายร่วมของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 คณะกรรมการอาหารแห่งชาติ ได้จัดทำแผนปฏิบัติการการจัดการอาหารระยะที่ 1 โดยมีเป้าหมายและตัวชี้วัดที่เชื่อมโยงการผลิต การแปรรูป การบริการ และสุขภาพของคนไทย ในด้านองค์ความรู้นั้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้พัฒนาองค์ความรู้ด้านต่างๆ เพื่อสำรองอาหารในภาวะวิกฤตในรูปแบบอีบุ๊กและแอปพลิเคชัน รวมทั้งพัฒนาโมเดลการเพิ่มประสิทธิภาพ การใช้ประโยชน์จากดินและน้ำอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ มูลนิธิชีววิถี ร่วมกับภาคีเครือข่ายและสสส.ได้ผลักดันเป้าหมายพื้นที่เกษตรอินทรีย์ ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ในด้านการขับเคลื่อนระดับพื้นที่นั้น มีเครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัด ขับเคลื่อนความมั่นคงทางด้านอาหารในภาวะวิกฤตแล้วถึง 38 จังหวัด และคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนจำนวน 9 เขต การขับเคลื่อนมติที่ผ่านมาได้ก่อให้เกิดเครือข่ายและองค์ความรู้ที่กว้างขวางยิ่งขึ้น รวมทั้งก่อให้เกิดการผลักดันเชิงนโยบายอย่างเป็นรูปธรรม โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ความก้าวหน้ามติ 14.1 การสร้างเสริมสุขภาวะสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนในวิกฤตโควิด -19 มติ 14.1 การสร้างเสริมสุขภาวะสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนในวิกฤตโควิด -19 เน้นการสร้างจิตสำนึกและพฤติกรรมใหม่ เน้นการมีส่วนร่วม ความรับผิดชอบต่อสังคมของทุกภาคส่วน ก่อให้เกิดเครือข่ายพลังพลเมืองในการสร้างเสริมสุขภาวะสิ่งแวดล้อม เพื่อขับเคลื่อนสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และมีความก้าวหน้าในการจัดการสิ่งแวดล้อมด้านต่างๆอย่างยั่งยืนดังนี้ ด้านการจัดการปัญหาขยะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการจัดทำแผนการจัดการขยะ พุทธศักราช 2565 ถึง 2570 เพื่อบูรณาการและจัดการขยะของประเทศ ด้านการท่องเที่ยว องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน มีการส่งเสริมการพัฒนาโรงแรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ศึกษาขีดความสามารถในการรองรับนักท่องเที่ยว เพื่อบริหารระบบนิเวศการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน และยกระดับการท่องเที่ยว สร้างต้นแบบชุมชนท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ส่วนในด้านการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้สนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรมด้านพลังงานสะอาด พลังงานหมุนเวียน พลังงานชีวภาพ และเคมี เพื่อนำขยะของเสียจากภาคอุตสาหกรรมมาใช้ประโยชน์ และด้านการพัฒนาที่อยู่อาศัยและเมืองอย่างมีสุขภาวะ สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ได้จัดทำคู่มือแผนผังภูมินิเวศ เพื่อเป็นแนวทางการพัฒนาเมืองในทุกมิติ นำไปสู่การพัฒนาเมืองที่น่าอยู่และยั่งยืนต่อไป การขับเคลื่อนอย่างบูรณาการในทุกมิติที่ผ่านมา มีส่วนสำคัญในการสร้างเสริมสุขภาวะสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนในวิกฤตโควิด -19 ยังเห็นผลเป็นรูปธรรม และเรายังจะคงก้าวไปข้างหน้า เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์สังคมที่น่าอยู่ต่อไป มติ 14.3 การจัดการการสื่อสารอย่างมีส่วนร่วมในวิกฤตสุขภาพ การขับเคลื่อนมติที่ผ่านมา มีภาคีเครือข่ายกว่า 80 เครือข่าย เห็นพ้องต้องกัน และพยายามขับเคลื่อนการสื่อสารในภาวะวิกฤตอย่างเป็นหนึ่งเดียว โปร่งใส และเหมาะสมกับช่วงเวลา โดยเริ่มต้นจากการจัดตั้ง ศูนย์อำนวยการการสื่อสารในภาวะวิกฤต จากนั้นมีการร่วมกันวางแผนเชิงกลยุทธ์และปฏิบัติการ โดยมีการจัดเวทีระดมความคิดเห็นทั้งหมด 5 ครั้ง ซึ่งมีแนวทางที่สำคัญคือ การให้ศูนย์นี้อยู่ภายใต้กำกับสำนักนายกรัฐมนตรี และมีองค์ประกอบคณะกรรมการจากทุกภาคส่วน โดยฝ่ายเลขานุการร่วมประกอบด้วย กรมประชาสัมพันธ์ กระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงมหาดไทย เพื่อเป็นนกลไกกลางของสังคม ในการบูรณาการการสื่อสารอย่างมีส่วนร่วมในภาวะวิกฤต ในขณะเดียวกัน ภาคีเครือข่ายได้มีการขับเคลื่อนด้านการสื่อสาร เพื่อเตรียมรับกับภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้น เช่น กรมสุขภาพจิต ได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ภาวะวิกฤตทางสุขภาพจิต และโครงการสื่อสารความเสี่ยง สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล มีการจัดทำโครงการเก๋าเข้าใจภัย ให้ผู้สูงอายุทั่วประเทศ นอกจากนี้ สำนักงานประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานคร ได้แต่งตั้งคณะทำงาน ศูนย์เฝ้าระวังภาวะฉุกเฉินทางสุขภาพของกรุงเทพมหานคร และเครือข่ายสมัชชาสุขภาพแต่ละจังหวัด อยู่ในระหว่างการขับเคลื่อนในพื้นที่ ทั้งหมดต่างมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกันคือ เพื่อให้การสื่อสารในสังคมเป็นไปอย่างมีเอกภาพ และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนทุกกลุ่ม อันจะส่งผลต่อความร่วมมือ และทำให้สังคมไทยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้โดยเร็วที่สุด